แล้ววันนี้หลายฝ่ายก็ต้องจับตาไปที่พรรคเพื่อไทยด้วยนะคะถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดคงจะมีการลงมติสนับสนุนให้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเป็นหัวหน้าพรรคอย่างเป็นทางการแบบไร้คู่แข่งด้วยนะคะต้องถือว่านี่เป็นชินวัตรรุ่นที่ 3 แล้วค่ะกับการเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมืองอย่างเป็นทางการจริงๆแล้วก่อนหน้านี้คุณอุ๊งอิ๊งเองก็ชิมลางมาหลายเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยตำแหน่งที่นั่งที่เป็นคณะกรรมการหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือล่าสุดคือคณะทำงานขับเคลื่อนเรื่องของ30 บาท plus ด้วยนี่จึงเป็นโจทย์ท้าทายครั้งสำคัญของคุณอิงแพทองธารเช่นเดียวกันนะคะที่จะพลิกฟื้นความเชื่อมั่นของประชาชนได้ไหมในขณะเดียวกันนโยบายที่กำลังถูกตั้งคำถามหนักอย่างเรื่องของ Digital Wallet เองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พิสูจน์ฝีมือกันพอสมควรแล้วค่ะ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ส่งผลถึงคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่การตั้งรัฐบาลข้ามขั้วนะคะแม้ว่าจะเดินหน้าทำนโยบายลดค่าครองชีพไปหลายเรื่องแล้วแต่เวลานี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างนโยบายเรือธงอย่าง Digital Wallet ค่ะทำให้ล่าสุดนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม แฮชแท็กเพื่อไทยตระบัดสัตย์กลับมาติดเทรนด์ Twitter หรือว่า X กันอีกครั้งหนึ่งค่ะมีความเป็นไปได้ที่จะมีการปรับเงื่อนไขปรับหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินหมื่นแม้จะมีเสียงทักท้วงก่อนหน้านี้แล้วก็ดูจะปรับตามเสียงทักท้วงว่าเอ๊ะมันไม่จำเป็นต้องแจกแบบทั่วหน้าหรือเปล่าเพราะว่ามีข้อจำกัดเรื่องของงบประมาณแต่ว่าหลายคนก็วิจารณ์กันนะคะว่าแล้วนโยบายที่เคยหาเสียงไว้ล่ะ นี่ทำกันแค่โฆษณาประชานิยมกันหรือเปล่าบางคนก็ยังคงแสดงความคิดเห็นว่าเชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยถึงแนวทางในการบริหารและพัฒนาประเทศด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะคุณผู้ชมนอกจากการพลิกฟื้นความเชื่อมั่นคะแนนนิยมของแฟนคลับของพรรคแล้วกูรูทางการเมืองเองก็เริ่มจะออกมาวิเคราะห์นะคะว่าในฐานะของหัวหน้าพรรคป้ายแดงอย่างคุณแพทองธารเองอาจจะต้องเจอกับศัตรูหมายเลขหนึ่งอย่างก้าวไกลนะคะเห็นได้ชัดค่ะจากการประชุมสภาเมื่อวานนี้ที่เป็นครั้งแรกนะคะที่คุณเศรษฐาทวีสินมาตอบกระทู้ถามสดก็ต้องบอกว่าสภาวุ่นวายกันพอสมควรเลยนะคะระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยเองเนี่ยเรียกว่าดุเดือดมากนะคะสำหรับการตอบกระทู้เรามีบางช่วงสั้นๆมาให้ชมกันด้วยค่ะ
ผมจะถามท่านนายกในฐานะประธานกตร.ผมจะถามท่านนายก ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ ผมจะถามท่านนายกในฐานะที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลว่ามีนโยบาย เรื่องคดีการเมืองอย่างไร ซึ่งท่านรัฐมนตรีไม่มี
เนี่ยแหละค่ะเป็นช่วงสั้นๆที่ตัดมาให้ชมบรรยากาศภายในสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้นายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยไปตอบกระทู้ถามสดครั้งแรกในสภาก็ตอบสสไปหลายคนนะคะแต่ไม่ได้ตอบกระทู้ของนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลนี่แหละเลยเกิดข้อทักท้วงอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปประท้วงกันตามๆมาวุ่นวายกันไปหมดนะคะทั้งจากก้าวไกลและสสของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยและหลังจากนั้นค่ะคุณชัยธวัฒน์เองก็ไประบุผ่าน
ความเหมาะ
Twitter หรือว่า X เนี่ยนะคะของตัวเองก็บอกว่านายกเนี่ยไม่ยอมตอบกระทู้ของก้าวไกลต้องการจะตอบกระทู้ถามสดเฉพาะที่ตัวเองเตรียมมาตอบหรือชงให้โฆษกรัฐบาลเท่านั้นจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นสำคัญของปัญหาที่ต้องการถามนายกมันเกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจในลักษณะของประยุทธ์คิดเศรษฐาธรรมไอ้โม่งสั่งและย้ำว่ามันเป็นเรื่องน่าผิดหวังนะคะที่กล้าใช้อำนาจในการปกป้องผลประโยชน์แต่ไม่กล้าเผชิญหน้ากับการตรวจสอบจากฝ่ายค้านค่ะนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนจากคุณชัยธวัฒน์ที่อยู่ในโลกออนไลน์นะคะก็มีกระแส ทั้งเห็นด้วยโต้กลับมากพอสมควรแม้จะปิดสภากันไปแล้วล่ะค่ะแต่ว่าสิ่งที่เห็นเมื่อวานก็พอจะคาดการได้นะคะกับสภาสมัยหน้าคือถ้ามองในแง่ดีเนี่ยค่ะนี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นสัญญาณว่าทั้งเพื่อไทยก้าวไกลเองก็น่าจะต้องเร่งสร้างผลงานและทำคะแนนสู่สายตาประชาชนกันมากพอสมควรซึ่งถือเป็นโจทย์ท้าทายนะคะของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ด้วยจะเร่งกู้ภาพลักษณ์ดึงคะแนนนิยมของคนรุ่นใหม่สะสมฐานเสียงเอาไว้สู้กับก้าวไกลได้ไหมท่ามกลางสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ที่มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆสองขั้วขั้วแดงขั้วส้มค่ะ